สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการครัวเฮียหว่องนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านทำ หมู หมูย่างนมสดนะครับ แล้วก็จะมี หมูนะครับ ตอนนี้กำลังย่างอยู่โดยสูตรจาก คุณป้าอองตองนะฮะ ก็สวยน่าทานทีเดียวนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ขอเสนอน้ำดื่ม โลห้าสิบนะครับ จาก เอ่อขอบคุณที่สนับสนุนรายการครัวเฮียหว่องนะครับ ขอบคุณครับ